จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหัวยุ่งปรสิตคุงไวโอเลตและไซบอร์กสาวต้องมาสลับร่างกัน และต้องใช้ชีวิตในร่างของแต่ละคนโดยไม่ถูกสงสัยด้วย งานนี้จะเป็นยังไงจะวุ่นวายแค่ไหนแต่พร้อมแล้วไปดูกันเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรูปวาดจากทาง FC นะ มาดูรูปแรกกันเลยดีกว่า เมื่อหัวยุ่งย้อนเวลากลับไปช่วยไวโอเลตที่ถูกรังแกจากพวกเกเรในห้องก่อนที่จะกลายร่างเป็นไซบอร์กหัวยุ่งเวอร์ชั่นนี้อย่างเท่ ง้อเฟี้ยวจัด
สองคนนี้เอาอีกแล้ว
แต่งงานเดี๋ยวจบๆกันไปเลยดีกว่านะ
เดี๋ยว หัวยุ่งร่างแจ็คเดอะริปเปอร์ เมื่อหัวยุ่งและไวโอเลตเข้าสู่โลกของนินจา เมื่อ FC ไซบอร์กและลิทึมแมนในจักรวาลของ FC มาเยี่ยมไวโอเลตใน EP 160 part ที่ 3 HeadBusy เวอร์ชันแซนอันเดอร์เทล เมื่อช่อง HeadBusy มีแบรนด์ล็อกเป็นของตัวเอง โอ้ไซบอร์กทั้ง 3 คนอย่างเท่เลยรูปนี้ หัวยุ่งร่างน่ากลัว โอ้อันนี้น่ากลัวจริงๆแฮะ เอาละหมดแฟนอาร์ตวันนี้แล้วมารับชมคลิปกันเลยดีกว่า
เอาล่ะหนูหนูลุงจะสอนวิธีการซ่อมมอเตอร์ไซค์ให้นะ อย่างมอเตอร์ไซค์คันนี้ที่โช้คอัพหลังนั้นแตกละเอียดเลย ส่วนวิธีซ่อมก็ไม่ยากหรอกนะ ลุงจะสอนให้ ส่วนสาเหตุที่โช้คอัพแตกหรอเหรอมีคนแถวนี้มันเอามอเตอร์ไซค์ไปกระโดดลงจากตึกมานะเส หัดถนอมยานพาหนะบางสิเฟยทั้งรถทั้งมอเตอร์ไซค์เลยในหลานชั่ว
คุณลุงทำรถไม่แข็งแรงเองต่างหากเรา
แล้วใครใช้เองไปกระโดดลงจากตึกในโทเฟสอีพีที่แล้วกันล่ะฟ้า
ไม่รู้ไม่ชี้ พัสดุมาส่งครับอ่ะมีพัสดุมาส่งล่ะ
ฟังกันบ้างไหมเนี่ยฮะ
มีพัสดุของนายมาส่งอะไรกับหัวยุง
ของเราอย่างนั้นเหรอใครส่งมาล่ะ
ไม่ได้เขียนแฮะ
เอาเถอะเราไปแกะกันดีกว่านะ
หรือว่าจะเป็นนูเทลล่าหรือเปล่านะ <laughs> รอด้วย
สวัสดีครับคุณลุงอยู่หรือเปล่า
อ้อไวโอเลตคุงเองเหรอผ้าคลุมใกล้เสร็จแล้วล่ะนั่งรอก่อนสิ
ขอบคุณมากครับคุณลุง
กองไว้ตรงนั้นล่ะ
พักนี้มาบ้านบ่อยนะติดใจละสิ ฉันมารอผ้าคลุมหรอกนะไม่ได้มาหาพวกนายสักหน่อย ยังซึนเนเล่ไม่เปลี่ยนเลยนะนายเนี่ย
จริงด้วยจริงด้วย
สวัสดีอีกครั้งฮะเสียงนี้มันพวกแกคงเห็นพัสดุที่ส่งไปหาพวกแกแล้วสินะ นั่นเป็นของฝากเล็กๆน้อยๆจากข้าเอง ถามว่าคืออะไรพอเปิดกล่องพวกแกก็จะรู้เองขอให้สนุกล่ะ ทุกคนอย่าเพิ่งเปิดกล่องนั่นนะ ไม่ทันแล้วสินะ
โอ้ โอ้ย
โอ้ยควันอะไรเนี่ยไม่เริ่มทำเลยอ่ะ
เหมือนว่ามันจะออกมาจากกล่องนั้นนะ
ทุกคนไม่เป็นอะไรกันใช่ไหม
เอ๊ะจะไวโอเลตทำไมเสียงนายเป็นอย่างนั้นล่ะ
คุณหัวยุ่งต่างหากทำไมเสียงเล็กเหมือนปรสิตคุงเลย
ฮะหรือว่า
นี่ฉันตาลายหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมเห็นตัวฉันนั่งอยู่ตรงนั้นได้แล้วเนี่ย
ไม่ใช่แล้วเจ้าหัวยุ่ง
ฮะ นี่นายอย่าบอกนะว่า นี่ฉันเป็นโรคปอดบวมตั้งแต่เมื่อไหร่ฟะเนี่ย นี่มันไม่ใช่ร่างฉันไม่ใช่เหรอ
ดูเหมือนว่าพวกเราจะสลับร่างกันหมดเลยนะเจ้าหัวยุ่ง
แกสินะปรสิตคุงอยู่ในร่างฉันนะขอเลยไอ้นิสัยเอามือห้อยลงมาของนายเนี่ยมันชัดเจนเกินไปแล้ว
โอ้ย
หมายความว่าคุณหัวยุ่งอยู่ในร่างของเราแบบนี้มัน นี่มันเหมือนกับเราได้เป็นหนึ่งเดียวกันเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เฟ้ย เดี๋ยวนะถ้าจะปรสิตคุงเป็นฉันแล้วเธอเป็นเจ้าไวโอเลต ถ้างั้นเจ้าไวโอเลตก็ ง่ายไวโอเลตไม่สิปรสิตคุง
โอ้ยไม่ต้องมายุ่งเลยนะเฟยเจ้าหัวยุ่งปอดบวมไม่เข้าใจจริงๆเลยเฟยทำไมอยู่กับพวกนายมันถึงมีแต่เรื่องทุกทีเลยล่ะเนี่ยทั้งนั้นที่ผมแค่จะมาเอาผ้าคลุมแท้ๆแถมนั่งก็ตั้งหากว่าใครเพื่อนแต่ทำไม ฉันต้องเป็นเจ้าปรสิตคุงนี่ด้วย
เอาหน่าเดี๋ยวนายก็ชินเองแหละน่าจะไวโอเลต
งั้นตอนนี้ปรสิตคุงก็อยู่ในร่างคุณหัวยุ่งสินะ
เลิกทำเสียงตุ้งติ้งในร่างผมสักทีได้ไหม
ถ้าอย่างนั้นก็ คุณหัวยุ่ง
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเฟย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเฟย
อย่าเอาร่างของผมไปกอดเจ้าหัวยุ่งแบบนั้นนะเฟยมันน่าขนลุก
ใครว่าฉันกอดคุณหัวยุ่งล่ะฉันกำลังกอดปรสิตคุงต่างหาก คุณหัวยุ่งค่ะ
พูดว่าหัวยุ่งชัดๆ
พูดว่าหัวยุ่งชัดๆ
ทุกคนโดนสลับร่างไปหมดแล้วแล้วเนี่ย
นี่มันอะไรกันเนี่ยคุณลุงบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ผมไม่อยากอยู่ในร่างปรสิตคุงสักหน่อย
คุณหัว
นี่
นี่ก็
ยุ่ง
ก็เลิกก่อสักทีสิเฟย
เลิกก่อสักทีเถอะเฟย
นี่เป็นเวลาจากเจ้าหัวกะโหลกที่มันส่งสารมาทางทีวีเมื่อกี้แล้วนะมันส่งมาจากพัสดุนะไม่คิดว่ามันจะเป็นยาสลับร่างให้พวกนายนะเนี่ย เดี๋ยวยังไงลุงจะหาทางทำให้ทุกคนกลับมาเป็นเหมือนเดิมละกันนะระหว่างนี้ทุกคนก็ใช้ชีวิตแทนร่างที่ตัวเองเป็นกันไปก่อนละกันนะ
ใช้ชีวิตเป็นคุณไวโอเลตเหรอเนี่ย แล้วคุณไวโอเลตจะต้องทำยังไงนะ
ได้เจ้าไวโอเลตผักคุมที่ไปฝากคุณลุงซ่อมนั้นได้แล้วใช่ไหม
ปรสิตคุงที่อยู่กับคุณไวโอเลต
เอ๊ะเสียงนายเป็นอะไรหรือเปล่าล่ะ
ซ่อมเสร็จแล้วล่ะ
เอ๊ะ วันนี้นายดูแปลกๆไปนะเนี่ยเจ้าไวโอเลต
มีอะไรแปลกไปอย่างนั้นเหรอ
มันดูตุ้งติงจังเลยวะเรื่องนั้นช่างมันเถอะร้อนๆแบบนี้เอาช็อกโกแลตเค้กไปกินหน่อยดีกว่านะไปเลยที่ทำเองเลยนะจะบอกให้
ทำเองเลยเหรอเนี่ยน่ากินจังเลย
นั่นมันแปลกจริงๆด้วยนายต้องเพี้ยนแน่ๆเลยนายไม่เคยบอกว่าอะไรน่ากินเลยนะ
นี่มัน เป็นช็อกโกแลตเค้กที่อร่อยที่สุดเท่าที่ฉันเคยกินมาเลย
บ้าไปแล้วเจ้านี่มันต้องบ้าไปแล้วปกติมันเคยชมอะไรที่ไหนล่ะเนี่ย ตัวร้อนปะเนี่ย หรือว่า แม่ในที่สุดนายก็เห็นคุณค่าของที่ฉันทำแล้วสินะเนี่ย
ว้าย
เสียงหลงเมื่อกี้มันอะไรล่ะเนี่ย
ค่ะคือว่า
อย่างที่คิด ท่าทางที่เปลี่ยนไปของนายวันนี้ฉันรู้หมดแล้วอย่ามาปิดบังกันเลยดีกว่านะ
แย่แล้วสิความแตกแล้วเหรอเนี่ย
นายนะ เป็นลิสีดวงสินะ
ใช่ก็ได้
เอาละนักเรียนวันนี้จะมาเรียนวิชาคณิตกันนะว้ายเอาแล้วโจทย์วันนี้5 ลบ 5บวก10คูณด้วย10เท่ากับเท่าไหร่ ใครตอบได้บ้างผมครับ
ผมครับ 100ครับคุณครู
โอเคเก่งมาก
เฮ้ยโจทย์เด็กอนุบาล
อนุบาลเหรอปรสิตคุงนายดูถูกเกินไปแล้วนะ ถ้าอย่างนั้น3บวก5ลบ2บวก4คูณด้วย3บวก25เท่ากับเท่าไหร่ตอบไปใน5วิ
243
ฮะ
จะถูกต้องแล้วถ้าแบบนี้ล่ะถ้า 2x บวก 3y เท่ากับ12และ x บวก y เท่ากับ4จงหาค่า x และ y ตอบไปใน2วิ
x เท่ากับ0 y เท่ากับ4
จะถูกต้อง
ว้าววันนี้ parasite คุงสุดยอดไปเลย
แปลกนะเนี่ยปกตินายอ่อนแรงสุดๆไปเลยไม่ใช่เหรอ
อ่อนทุกวิชาเลยตั้งหาก
พวกกระจอกถ้าโจทย์ง่ายๆแค่นี้ยังแก้กันไม่ได้ก็กลับมาเป็นส้วมอย่างเดียวแต่พวกนายนะ
ว่าไงนะ
ใจเย็นๆก่อนนะนายวันนี้จะ parasite คุงมันดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้เหมือนไม่ใช่เจ้านั่นเลย
อ่ะนั่นน่ะสินะ อ่ะวันนี้หมดคาบเรียนคณิตศาสตร์แล้วได้เวลาทานข้าวแล้วล่ะวันนี้ทำได้ดีมากนะปรสิตคุงพยายามต่อไปนะ
อาหารกลางวันวันนี้ข้าวหน้าเนื้ออย่างนั้นเหรอก็ถือว่าไม่ได้แย่หรอกนะสำหรับร่างนี้นะ จะทานแล้วนะครับ เฮ้ย โอ้ย จืด เจอ มือนี้มันจับช้อนยังไงวะเนี่ โอ้เธอดูนั่นสิ
โอ้ประหลาดจริงๆเลยนะเนี่ย
แม่ไม่คิดเลยว่าเจ้าหัวยุ่งเนี่ยจะเป็นจุดเด่นขนาดนี้เหมือนกันนะเนี่ยเดินไปไหนก็มีแต่คนมองทั้งนั้นเลย
ดูผู้ชายตรงนั้นสิเธอเขาเดินสี่ขามาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วล่ะ
อย่าทักสิเธอเขาอาจจะเจ็บขาก็ได้นะ
เราไปช่วยเขาดีไหมอะ
เอ๊ะ ก็ว่าอยู่ทำไมใครมองเราตั้งแต่เช้าแล้วเพ้อเดินสี่ขาเอง
ให้ตายสิวางใจไม่ได้เลยเพื่อจะปรสิตที่อยู่ในร่างฉันเนี่ยยิ่งคนซุ่มซ่ามอย่างเจ้านี่ด้วยยิ่งไม่น่าไว้ใจใหญ่เลย
ลักกี้มีตังค์ตกที่พื้นด้วย อาจริงด้วยไปหลังหัวยุงไปกินนูเทลล่าดีกว่า
ร่างไหนมันก็จะกินแต่นูเทลล่าอย่างนั้นเหรอ
ลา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 
อย่ามาร้องเพลงนี้ในร่างของฉันนะเฟย
เอ๊ะ
เดี๋ยวนะอยู่ๆเจ้านั่นทำไมถึงร้องไห้ล่ะ
เหยียบขี้
เฮ้ย เฮ้ย
หิวข้าว
นายเดินสี่ขาแล้วผิดตรงไหนอ่ะเดินสองขาเหนื่อยจะตาย
มือนี่มันยังไงกันฟะเนี่ยมันใช้ชีวิตกันยังไงฟะหรือว่าต้องจิ้มอาหารเข้าไป รับไม่ได้
อาหารที่ปรสิตคุงไวโอเลตทำมาอร่อยที่สุดเลยแถมยังได้มีโอกาสกอดคุณหัวยุ่งแบบไม่ผิดด้วย
บอกว่านั่นมันปรสิตคุงไฟ
เอ้ยอยากกลับร่างจะแย่อยู่แล้ว
โอ้อีกนิดเดียวใกล้เสร็จแล้วล่ะ
โอเคครับลุงเจ้าไวโอเลตมันจะทนอยู่ไม่ไหวอยู่แล้วล่ะนะ
ใครกันแน่บอกไว้ก่อนเลยนะว่าฉันเนี่ยทำอาจารย์คาเมล่าแมนหงายเงิบเลยนะจะบอกให้เพราะฉันสามารถตอบโจทย์ทุกอย่างได้หมดเลย
น้อยลืมไปเลยเจ้านี่มันอัจฉริยะนี่หว่า
นายเธอเจ้าหัวยุ่งเห็นอยู่แต่ในบ้านไม่ยอมออกไปไหนเลยไม่ใช่เหรอ
นายมันจะไปเข้าใจอะไรฮะเจ้าไวโอเลตสี่ขาฉันออกจากบ้านไปแค่19หนุ่มขอเบอร์ไปแล้ว7คนนะเฟย เฮ้ยเจ้าพวกนั้นน่ารำคาญชะมัดเลย
สมน้ำหน้าแก
อยู่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะได้กอดคุณหัวยุ่งแบบไม่มีใครว่า
พวก
พวก
เลย
ฉันนี่แหละว่า
ฉันนี่แหละว่า
ให้ตายสิร่างผู้หญิงนี่มันน่ารำคาญชะมัดเลยฮะเดี๋ยวฉันมาแล้วกันนะ
นั่นนายจะไปไหนนะ
ไปเข้าห้องน้ำนะ
เดี๋ยวนะอาบน้ำเหรอ ฮะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
แค่ไปเข้าห้องน้ำเฉยๆเอง
อย่างฉันจะเข้าห้องน้ำซะที่ไหนกันล่ะ